สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูซี่โครงหมูตุ๋นซอสหอยนางรมมาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องหมักหมูกันก่อนนะคะ ใส่สามเกลอค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ซอสหอยนางรม ละลายน้ำตาลก่อนนะคะ พี่ดาขอแต่งสีเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วดำค่ะ อย่าใส่ซีอิ๊วดำเยอะนะคะ เพราะจะทำให้กลบกลิ่นของน้ำมันหอยนะคะ หรือว่าซอสหอยนางรมของเราค่ะ พอน้ำตาลละลายดีใส่หมูนะคะ ซี่โครงหมูค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นซี่โครงอ่อนนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเติมน้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พี่ดามีความชอบกลิ่นของน้ำมันงาค่ะ ก็เลยจะใส่น้ำมันงาลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราคนคลุกเคล้าจนเข้ากันดีนะคะ ก็ให้หมักทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ เอาวางไว้ที่นอกตู้เย็นสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าใครอยากจะหมักนานกว่านี้นะคะ หลังครบ สามสิบ นาทีก็ให้เอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำเลยต่อเลยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาขอหมักทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ดาก็หมักซี่โครงหมูของเรานะคะ มาเป็นเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ พอดีพี่ดาลืมเนาะ ก็เลยจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นการตุ๋นค่ะ นำกระทะนะคะ หรือหม้อก็ได้ค่ะ ขึ้นตั้งไฟ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันพืชธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว เสร็จแล้วนะคะ พี่ดาก็จะเอาซี่โครงหมูค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อย่าเทนะคะ ให้ใช้วิธี ตักลงไปนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เราจะยังไม่เอาน้ำซอสใส่ลงไปเนาะ ส่วนน้ำซอสที่เหลืออย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ เราจะทอดผิวด้านนอกนะคะ ให้ตึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นแบบไหม้ค่ะ ให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีออกขาวๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่เราเติมน้ำเราก็จะไม่เติมเยอะนะคะ ตอนตุ๋น เพราะว่าเราไม่อยากให้น้ำเขาแบบเยอะเกินไปค่ะ ก็จะแค่คอยเติมน้ำตุ๋นเขาไปจนเขานุ่มค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำเขามากเกินนะคะ โอเคค่ะ พอหมูของเรานะคะ เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เอาน้ำซอสนะคะ ที่ผสมน้ำเปล่าแล้วเทลงไปเลยค่ะ ก็เป็นซอสที่เราเหลือเมื่อสักครู่นะคะ ผสมน้ำสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เราจะเติมน้ำลงไปนะคะ แค่พอท่วมหมูแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆค่ะ เวลาตุ๋นนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ ตุ๋นไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ รอดูจนกระทั่งกระดูกของเราเปื่อยได้ที่ค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นกระดูกซี่โครงอ่อนนะคะ ดังนั้นจะใช้เวลาตุ๋นนานนิดนึงค่ะ กว่าซี่โครงอ่อนเขาจะนุ่มนะคะ ถ้าใช้เป็นซี่โครงหมูธรรมดาที่ไม่มีกระดูกอ่อนนะคะ ก็ใช้เวลาตุ๋นประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เพียงพอค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นกระดูกซี่โครงอ่อนนะคะ ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาขอตุ๋นนะคะ ต่อไปก่อนค่ะ ระหว่างที่เราตุ๋นนะคะ พยายามอย่าทิ้งหม้อเลยนะคะ ให้คอยสังเกตน้ำค่ะ ถ้าน้ำเขาแห้ง สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำสต๊อกน้ำซุปก็ได้ค่ะ แต่ว่าพยายามคอยมาดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งจนเกินไปจะทำให้ไหม้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ตุ๋นได้ที่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ตุ๋นมาค่ะ เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ พอดีเลย กำตอนนี้นะคะ ก็หมูของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ กระดูกอ่อนนะคะ ก็ นุ่มแล้วค่ะ เริ่มใสแล้วนะคะ แบบนี้ก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานค่ะ นำเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูซี่โครงหมูตุ๋นซอสหอยนางรม เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆค่ะ ส่วนผสมก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ